แล้วก็แป้งนัวบ่มักแบบแป้งหลายๆนะทุกคนนี่ก็จะล้างแป้งหั้นออกเนาะเราจะมาลวกแบบนี้ลวกใส่น้ำอันที่เราต้มจะกินนั่นเลยทุกคนตัวนี้ลวกแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะสองหรือสามนาทีและใส่ผักบุ้งลงไปนำแน่ผักบุ้งก็กิโลหนึ่งสาวพันกีบบุนเด้ออยู่บ้านน้องนี่นะบ้านทุกคนกิโลเท่าใดเอ่ยแล้วก็จะมาปรุงหั้นนะพริกไทยแล้วก็หอมผักบัวแล้วก็หอมป้อมที่ซอยไว้นั่นแหละเนาะแล้วก็ใส่หอมกระเทียมเจียวหั้นนะลงไปเลยนี่ก็จะได้แล้วถ้วยที่สองถ้วยนี้จะเป็นถ้วยของน้องนี่เองเนาะนี่ได้แล้วนี่ถ้วยของแม่เนาะ
ข้าวเปียก
แซ่บๆแบบนี้นะคนมาปรุงถ้วยของน้องนี้กันนะที่ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำตาลเนาะมื้อนี้นะถือว่าใส่น้อยได้นี่เครื่องบวก ค่อนข้างที่จะแบบกินเผ็ดตรงนี้นะแบบค่อนข้างที่จะบ่มักปานใดเลยก็เลยว่าบ่ได้ใส่มักเผ็ดเนาะก็ค่อนข้างที่จะบ่เข้มข้นปานใดเนาะเพราะว่าต้มน้ำลูกชิ้นใส่ข้าวหนอเอาซื่อๆแล้วก็บ่ได้ปรุงมักเผ็ดอีหยังใส่ได้ทุกคนแบบจืดๆจางๆแต่ว่ารสชาตินะแซ่บอยู่เด้อแบบ จะบ่มีสีสันอีหยังก็ตามเนาะมาๆๆทุกคนมากินข้าวเปียกนำ